สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ น้องต้นหอมค่ะ
น้องตะลามครับ
จ๊ะเอ๋
เง่
จ๊ะเอ๋ วันนี้หนูมีนัดกับพี่หมีเอาไว้เรื่องอะไรนะน้องน้ำย่างมัดเมลโล่
น่ากินมาก
ไปดูกันเลยค่ะ
ไป
พี่หมีอยู่ไหนวะ
ขึ้น
น้องน้ำตามไปเลย
ไป
ว้าวพี่หมีรอเราอยู่ที่นา อีกแล้วพี่หมีสวัสดี พี่หมีรออยู่ โอเคพี่หมีเตรียมอุปกรณ์เอาไว้ให้แล้วค่ะ มีมัดเมลโล่เต็มหมดเลยอ่ะน้องอ่ะเสียบไม้เลย ขออันยาวๆหน่อย ถึงเวลาปิ้ง marchmello แล้วค่ะ อ่ะน้องน้ำพี่ขอพี่ขอแบบไม้หน่อย
ปิ้งเลย
แบบไม้มาร์ชเมลโล่แบบไม้ โอเค
จะปิ้งกันนะ
เอาจานไว้ตรงนี้ เดี๋ยวพี่หมีจะเป็นคนปิ้งนะคะ
อืม อยากกินก่อนปิ้งแล้วอ่ะ
วันนี้อากาศเป็นยังไงบ้างคะ
อากาศดีมากเลยค่ะ
อากาศเย็นมากครับ อุ้ย เกือบหล่นแล้ว
ระวังหล่นนะ
อันนี้มาร์ชเมลโล่รูปอะไรเอ่ย
หัวใจ
ลูกหัวใจครับ
ค่ะ สวยมากเลย
อืมอยากกินตอนไม่ปิ้งแล้วเนี่ย
อืมกลิ่นหอม อ่ะเราต้องเอามาร์ชเมลโล่รูปหัวใจเอาใส่ไว้ในจานสีขาวอ่ะ
กลิ่นสตรอเบอรี่
ค่อยๆดึงนะ ใส่ไว้ในจานสีขาวเลย
โอเค เหนียวเหนียวครับมาร์ชเมลโล่น่ากินน่ากิน
โอ้ยเหนียวเหนียวเหนียว
จะดึงยังไงเนี่ยชิ้นนี้
อื
ใช่ไหมคะมาร์ชเมลโล่
นุ่มมากเราชอบกินมาร์ชเมลโล่มากด้วย
อใช่ค่ะ จุ๊บอืม
มันอร่อยนุ่มๆนะมันเหนียวเหนียวหน่อย
โอ้เหนียวเหนียว
มีหลายรสเลย รสฉันชอบกินสุดรสสตรอเบอรี่
อืม
อืมมาร์ชเมลโล่นี่ก็เหนียวมาก
โอ้ โอ้ว้าว
โอ้ยเละแล้วน้องเขาเละ
เลยแล้ว
ชิมไปแล้วค่ะเละแล้ว
แล้ว
ฮ่างำงำงำ
ไม่มีใครเห็นนะ
อืม
โอเค อร่อยมาก
อืม
พี่หอมถ้ามีเละให้น้ำกินได้เลยนะ หิวแล้วเนี่ย
พี่หมีทำหน้าสงสัยอะค่ะ
หืมพี่หมีอยากกินมากมันโอ้โหพี่หอม
มาปิ้งกันเลยค่ะ
นี่สามคนติด
ว้าว
เอานะหน่อยนั่นต้องเอาให้ดูมันจะได้ ลุกเร็ว
อืมขอน้องต้นน้ำ น้ำได้ยัง
สวยไง ด้านล่างเริ่มไม่ไหม้แล้วอะ
ขอน้ำไฟดี
โอ
อุ้ยเหนียวติดกัน้นะ
ไม่แล้วค่ะ
ไฟไหม้ไฟไหม้
แล้วบอกใครไหมใครไหม
อ้าย หืมอีกสักหน่อยดีกว่าพี่หมีกินได้ยังไง
พี่หมีพี่หมีจะกินได้ยังไงเนี่ยพี่หมีระวังไหม้มือนะ
หืมกรอบ
พี่หมีปิ้งอีกหน่อยนึงก็ได้ค่ะ
พี่หมีปิ้งหน่อยนึงนะยังไม่สุกเลย
เวลาสุกแล้วมันจะนิ่มๆใช่ไหมคะ
ใช่แล้วอุ่นๆหน่อย
หืม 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 อร่อยมากครับ
หัวใจนะ
อร่อยมากมันเป็นมาร์ชเมลโล่ปิ้งอะ
งั้นพี่หมีปิ้งตัวนี้ไฟแรง
มันดูเหนียวเลยอุ่นๆ
ปิ้งตรงเนี้ย โอ้ปิ้งไปได้ร้อนมือไป
อ้าวแล้วน้องคนนี้มายังไงล่ะคะเนี่ย
อ้า
อ้าว
ว น้องก็จะมาขอส่วนแบ่งมั้ง
โอ้น้องเขาจะแย่ง
น้องก็จะมาขอส่วนแบ่ง
โอ้น้องอยากกินด้วย
น้องอยากกินด้วยอ่ะ อืม น้องอยากกินด้วย
อันนี้น่าจะเป็นเพื่อนบ้านของพี่หมีหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะเพื่อนบ้านหมี
พี่หมี
ชื่ออะไรคะ
มีหลายแก๊งเลยอันนี้ตัวเมียนะคะ
หนูชื่อจ็อกกี้ค่ะ
อันนี้ตัวเมียนะคะ
น้องเขาชื่อจ็อกกี้
เขามีลูกด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ดูสิคะมีนมด้วยค่ะ
ใช่เขามีลูกเพิ่งให้อาหารน้องไปเองค่ะน้องเขา
อันนี้น้องมาร่วมวงด้วยนะคะ
ใช่
น้องเขาน้องเขา
มีเพื่อนอยู่ด้วยเฝ้าบ้านเลย
น้องเขามา น้องเขามาขอไม้ปิ้งกินนะฮะ
เฝ้าบ้านด้วยฮะ
ลูกลองปิ้งเราเป่าเป่าให้น้องเขาลองชิมดูได้นะคะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ต้องเป่าก่อนนะ ร้อนนะ
น้องระวัง
ให้น้องเขากินทั้งไม้เหรอ
แต่ลูกต้องเป่าก่อนนะ มันร้อนนะคะ
เออ
น้ำหมาเต็มตัวกินสูตรดีได้เลย
เอาน้ำลาย
สูตรดีมีเสน่ห์
น้องกินไหมคะ
น้องเขากินไม่เป็น กินเปล่าน้อง
เอ๊ะ อะไรอ่ะ
หือเอา น้องเขากินไม่เป็น
ไม่ ไม่แล้ว
น้องกินเปล่า
น้องไม่กินมาร์ชเมลโล่
อย่างนี้วางให้น้องเขาเกิด น้องเปลืองนะ เอาต้มมัดไม่กินเลยเปลืองนะ
โอ้โหปิ้งมาทันใจกินดีกว่า
ไม่ น้องไป
อืม
อ่ะ
น้องเขาน้องเขาต้มมาเขาหาแล้ว
อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ อืมพี่หมีจะมาแล้วน่ะ
ชนชนกันหน่อย ชนกันหน่อย พี่หมีชนหน่อย ช
อื
น
มน้ำลายติดด้วยพี่หมีกินลงแล้วนะ ชนไม่กินดีกว่า เดี๋ยวค่อยทำ สวยมาละลาย ละลายแปลว่าสุกแล้ว อืม
หรือว่าของพี่ไปโดน
ถ้าใส่ไม้แบบนั้นไม่ปิ้งนะคะ กินได้เลยค่ะ
ฮะ
นี่ค่ะ
วันนี้อากาศเย็นไหมคะ
เป็นว่าเขา
บรรยากาศดีมากเนี่ย ว้าวสุกนะ
อามิไหนๆก็ไหนแล้วแหละปิ้งมาทันใจกินเลย
ลุย โอ้โห อือหือเต็มเต็ม
อือหืออันนี้ดูนะนี่กำลังจะกรอบๆ
ไหนคะกรอบไหมคะกรอบไหมคะ
อืม
ชิมเลยค่ะ อือหือ
อืมก๊อบอืม น้องก๊อบเลย
พี่หมีปิ้งอีกก็ได้ค่ะ
อืม
พี่หมีนี่เป็นแผนกปิ้งนะคะวันนี้
อืม อันใหม่ดีก่ว่า
นี พี่หมีโชว์นะคะของพี่หมี ว้าว
อันนี้เราปิ้งยังไงเนี่ย
กินไม่ได้ชิมไปเลยค่ะ มาร์ชเมลโล่ปิ้งนี่อร่อยมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ปิ้งง่ายด้วยค่ะ
อากาศเย็นๆนี่ ฟินมาก
โอ้กินน้ำแบบร้อนๆอากาศเย็นๆเนี่ยบรรยากาศดี
พี่หมีกินได้ยังอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไม่ได้ติดไฟ
อ่ะพี่หมีให้น้องต้นน้ำก็ได้ค่ะเอาไฟไหม้แล้วค่ะ
<laughs> ต้องต้อง
เกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้นมา
ต้องต้องเขี่ยออกนะ
เอาออกกันได้เหรอ
ขอบคุณพี่เมย์พี่หมีทำให้ต้นน้ำแล้วทำให้หนู
แล้วก็กินอันอื่น
ขอบคุณครับพี่หมีหรือยัง
เข้าใจ ขอบคุณค่ะทำให้หนูเข้าใจนะคะ ว่ามาแบบนี้ห้ามปิ้ง โดนไฟเกิน
อือหือหอมมาก
อืม
อร่อยมาก
อืม อืม ถ้าเกิดน้ำกินไม้หมดแล้ว อันนี้ อันนี้มันก็จิ้มแล้วก็ไปปิ้งฮะ
อืม
จิ้มแล้วก็ไปปิ้ง กรอบๆเลยค่ะ มาปิ้งกันค่ะ
นี
ตรงนี้ตรงนี้
่
พี่หมีปิ้งดูดิ
ลองไหม้ไหมเมื่อกี้ขอน้ำไหม้ไปแล้ว
ของพี่ติดไฟ
ขอไม่ทำดิต้องเอาน้ำมาราดอ่ะ
หืมสวยงามมากเลยค่ะ กลิ่นหอมมาก
เฮ้ยมันเริ่มจะละลายแล้วก็สุกแล้วเอ้ยพี่อ่ำระวังไฟไหม้อีกแล้วว้าวเหนียว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยในติดกันอีกแล้วว้าย
พี่หมีระวัง ไฟไหม้มือพี่หมีนะคะ
นี่ละลาย
ว้าว
ชนเลยไหมคะ ชนเลยไหมคะ
ไหม้แล
ยังอ่ะเดี๋ยว้พี่หมียังไม่ได้สุก
ว กินอีก
ชนเลยไหมคะ
โอ้ย
งานนี้ต้องชนแล้วค่ะ
พี่หมีพี่หมีไม่ต้องสุกเลย
โอ้โห
หนึ่งสองสามเอาช
ชอ
ช นแล้วพี่หมีชนอะไรอ่ะ
น
ชนเลย
โอเค ชิมเลยค่ะ
จึ๊บ
โอ้โหเหนียว
ชิมเลยค่ะ พี่หมีจะให้ใครเอ่ยไม้นี้ เอาให้ต้นหอม
อืม
ต้นหอมจัดไปสองไม้จุกๆค่ะอุ้ยยืดได้ด้วย
อืม
ยืดได้ด้วย อือหือร้อนไหมคะน่ะ
อืมเดือดไม่ร้อนนะทนไฟได้มาก
โอ้โห
อืมอืมเอาไป <laughs> หนูห้ามหนูห้าม
เอาไหมต้นน้ำเอาไหม
จุกแล้ว
อ่ะตุกแล้วตุกแล้ว
อือหือ
อ่ะเอามาก็ได้ ยังอิ่มอยู่
เอา อ้าว
อ่ะ
ยืดไหมคะปิ้งอีกหน่อยไหมคะ
อ้าว
ให้ยืดให้ยืดปิ้งอีกหน่อยไหมคะ
ปิ้งอ่ะปิ้งอ่ะ หนึ่ง
อื้อหือหล่อเหลาซะเหลือเกิน คนอะไร
ปิ้งร่วมทีมด้วย <laughs> ปิ้งสบายใจ
ชิมค่ะชิมชิมชิมกำลังยืดเลย
โอ้เหนียว
ชิมชิมชิม ร้อนเหรอคะ ระวังค่ะระวัง ได้หรือยังคะได้หรือยัง
คุณน้องข้าวต้มมัดเขาหายไปแล้ว
น้องข้าวต้มมัดไปแล้วค่ะ
อืมนางงามเครียดเลยน้องข้าวต้มมัดหายไปแล้วอ่ะ
กินเลยค่ะวาบหายไปกับตา
อืม
อันนี้เป็นการทำให้มาร์ชเมลโล่หายไปภายในพริบตา
กับตา
มายากล
เป็นมายากลของต้นน้ำเอง
ไม่เกิน มามีคะมันไม่รู้ยืดมาดูนะ
ไปค่ะ
ยืดนะ
นี่
เดี๋ยวมันอะไม่ยืดอ่ะ อืม <laughs> หายไปในพริบตา
อร่อยไหมคะ
อืมเยี่ยม
อร่อยมากครับ
เฮ้ยน้ำย่างเป็นโจรไปขโมยมาโลดีกว่า
อุ้ยมาแล้วโจรมาแล้ว
<laughs> หยิบมันไปด้วยฮะ ตัวล้างมือยังอ่ะ
สวบ
สวบไปเลยค่ะ
ลืมล้าง
ฮะลืมล้าง
อ้ำ
อืมเหมือนปล้นธนาคารเลยนี่ปล้นมาไม่เลิก
อือหือ <laughs>
อืม
อืมคราวนี้หัวใจต้องมาแล้วอ่ะกินแบบสดๆไปเลย
โอ้โห ปิ้งไม่ทันกินแบบสดๆไปเลย
ไม่ปิ้งแล้วค่ะใจร้อน
ไม่ทันใจเลย ไฟไม่แรง
หืม
แล้วก็แรง
ลูกไปคุยกับพี่หมีบ้างอะ
อือหือที่มีเหงาฮะ
พี่หมี
พี่หมีเป็นเพื่อนกับเจ้าข้าวต้มมัดเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับมีกวางด้วย
ใช่ค่ะ พี่หมีพออยู่ที่บ้านพี่หมีมีเพื่อนเยอะแยะหมดเลยอ่ะ
ใช่ไหมพี่หมีเป็นเพื่อนกับข้าวต้มมัดใช่ไหมคะ
อือหือ
นี
พี่หมีแพงห่น้าแล้ว
พี่หมีบอกว่าใช่
โอเคค่ะ
อุ้ยก็
กินแบบสดๆไปไม่รอแล้ว
ไปเลยค่ะ
มายากล พูดอีกนะ
มาอีกแล้วค่ะมาอีกแล้วค่ะ
อือหือ
จอมโจรจกมันเป็นโล
สองอันทีเดียวตุ้ยเข้าไปทีเดียวได้เลยไหมคะ
จอมโจรจะเอาชิ้นสุดท้ายมากินหรอ
สองชิ้นอะรอบเดียวได้ไหมคะ
เอาชิ้นเดียวก่อนเดี๋ยวจุกเกิน
ไม่ได้ขโมยเลยให้แล้วค่ะ
หมดแล้วค่ะ วันนี้หมดแล้วเนี่ย แล้วเราจะกลับบ้านกันตอนไหนเนี่ย
ก็ต้องรอพี่หมีกลับก่อนแล้วค่อยกลับไป
กลับเลยไหม
พี่หมีก็จะขึ้นบ้านแล้วค่ะ
ไม่อยากขึ้นบ้านแล้วกลับเลย
ทำท่าแปลกๆครั้งท้ายเถอะเมื่อกี้จ้องจำตัวครั้งนี้จะว่ายน้ำไป
เอาโอเคทำท่าแปลกๆก่อนอ่ะทำท่าเพนกวินค่ะ
มันจะว่ายน้ำไป
เดี๋ยวเราจะทำเพนกวินให้พี่หมีดู เราเข้าแถวตรงนี้แล้วเราเดินแบบเพนกวินให้พี่หมีดู
เดี๋ยว เดี๋ยวหนูจะทำท่าพังเต้นนี่ค่ะจะต้องแปลงร่างเป็นเพนกวินก่อน
ใช่ เดี๋ยวเราบอกพี่หมีก่อน พี่หมีรอดูเลยนะ
พี่หมีรอดูนะคะ
เราดูการแสดงนะ
โอเค
เฮ้ย
งั้นมายืนฝั่งนี้ค่ะ แล้วเราทำท่าเพนกวินกันเลยค่ะ
หายใจไม่ออกนะ ตอนนี้ ตอนนี้ก็ดึกแล้วนะคะ พี่หมีหนูขอกลับบ้านก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย พี่หมีบ๊ายบายด้วย
ย
บ๊ายบายนะคะบ๊ายบาย